เคยไหม เห็นชานมไข่มุก แก้วละร้อยบาท แล้วแบบไม่เอาดีกว่า แต่พอลดเหลือ ห้าสิบ บาทหืมเริ่มลังเล แล้วถ้าเหลือแค่ ยี่สิบ บาทล่ะ ต่อคิวสิครับรออะไร นี่แหละครับ คือ demand หรืออุปสงค์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheWealthofNations หนึ่งร้อยเอ็ด เศรษฐศาสตร์ เข้าใจง่ายใช้ได้ในชีวิตจริง Demand คือความต้องการซื้อของผู้บริโภคในระดับราคาต่างๆ ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แล้วก็มีกฎง่ายๆ เรียกว่า law of demand ยิ่งของถูก คนก็ยิ่งอยากซื้อ ยิ่งของแพง คนก็ยิ่งลังเล ไม่ใช่แค่ราคานะครับ รายได้ของเราก็มีผล เทรนด์ในช่วงนั้นก็มีผล หรือแม้แต่ราคาของสินค้าที่คล้ายกัน เช่น ถ้าชาเย็นขึ้นราคา บางคนก็หันมาซื้อ ชานมไข่มุกแทน เห็นไหมว่า demand อยู่รอบตัวเราจริง ๆ แล้วคุณล่ะ เคยซื้อของเพราะมันลดราคาบ้างไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ แต่ถ้าอยากเข้าใจเรื่องพวกนี้ให้ชัดกว่านี้อีก ผมแนะนำเล่มนี้เลยครับ Economics หนึ่งร้อยเอ็ด เงินและการเงิน หนังสือที่อธิบายเศรษฐศาสตร์ ง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่าน ไม่มีศัพท์ยากๆให้ปวดหัว มีทั้ง demand เงินเฟ้อ หุ้น ดอกเบี้ย ไปจนถึง T-bonds ถ้าอยากเข้าใจโลกการเงินแบบไม่ต้องเรียนปริญญา เล่มนี้คือคำตอบครับ เศรษฐศาสตร์ไม่ได้น่าเบื่อ แค่เราอาจยังไม่ได้อ่านให้ถูกเล่มก็เท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจกดได้ที่ตะกร้าเหลืองใต้คลิปได้เลย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับ